แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าโดยรวมๆ AEC เป็นก้าวสำคัญนะครับผมเป็นคนเชื่อในเรื่องอาเซียนมากๆเลยนะแล้วก็ ตอนที่ทำงานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยงานที่ผมคิดว่า ทำให้รู้สึก มองเห็น อนาคตที่ดีสำหรับประเทศเรามากที่สุดก็คือตอนที่ทำงานร่วมกันกับเพื่อนรัฐมนตรีคลังจากหลายๆประเทศแล้วมานั่งช่วยกันคิดว่า เราจะพัฒนาอาเซียนร่วมกันยังไงมันมีหลายเรื่องที่ต้องทำอย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวผู้นำ IMF เนี่ย ผมก็คุยกับ รัฐมนตรีคลังท่านอื่นๆว่าเอ๊ะมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราแต่เราต้องเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าเฮ้ยสักวันหนึ่ง มันต้องเป็นสิทธิ์ของพวกเราบ้างนะไม่ใช่ว่าคือ IMF เนี่ยเขาจะแบ่งกันนะ IMF นี่จะเป็นยุโรปเสมอ World Bank จะเป็นอเมริกันเสมอคือ2กลุ่มนี้เขาฮั้วกันมาตลอดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2คนอื่นไม่มีสิทธิ์ และระยะหลังเนี่ย IMF ก็จะเป็นฝรั่งเศสด้วยนะครับไม่ใช่ยุโรปทั่วไปถ้าสังเกตดูนี่ฝรั่งเศสติดกันมาหลายคนนะ ครั้งนั้นเนี่ยเราก็เริ่มส่งสัญญาณบอกว่าไม่ใช่แล้วนะครับหนึ่ง ดูยุโรปก็มีวิกฤต แล้วก็ ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ยุโรปกับอเมริกากลายเป็นประเทศในเอเชีย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีสิทธิ์ในไอ้พวกองค์กรระดับ โลกที่สำคัญสำคัญอย่างนี้บ้างแล้วเราก็ร่วมกันเสนอชื่อตอนนั้นคือรัฐมนตรีคลังสิงคโปร์ที่คิดว่าเหมาะสมเรารู้ว่าไม่ชนะหรอกแต่ว่าเริ่มบอกเขาบอกว่าเราเคลื่อนไหวนะอะไรนะแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันมีผลนะครับผมจะเล่าให้หลายๆคนฟังว่า ตอนที่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์จริงๆเนี่ย มันมีการเรียกประชุม G20 นะครับซึ่งมีนัยสำคัญมากเพราะจะกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโลกด้วยกัน แล้วก็มันก็มีแนวโน้มว่า มันมีหลายประเทศเสนอว่าจะต้องปิดช่องทางทางการค้าเพื่อปกป้องเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเหมือนกับที่เคยทำมาสมัยก่อนสงครามโลกแล้วก็เกิดปัญหาแต่มันก็ยังมีแนวคิดเดิมๆอยู่ในความคิดของผู้นำประเทศบางประเทศ ครั้งนั้นเนี่ยโดยบังเอิญ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปพบกับตัวประธาน G20 ของปีนั้นคือรัฐมนตรีคลังอังกฤษกอร์ดอนบราวน์นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วคงถูกพูดคุยถูกคอกันทางกอร์ดอนบราวน์ก็เชิญคุณอภิสิทธิ์ ไปให้ไปร่วมประชุมด้วยนะครับที่ลอนดอน G20 ก็คงมีเจ้าหน้าที่ของกอร์ดอนบราวน์เองไปกระซิบกับท่านบอกว่าไทยไม่เข้านะ G20 เนี่ยคือเราอยู่ระดับประมาณ50อะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยต้องมาหาข้ออ้างกันว่าไหนๆเชิญแล้วจะเอาคำเชิญคืนก็กระไรอยู่ คุณอภิสิทธิ์ก็เลยบอกว่าอย่างนี้สิปีนี้เนี่ยไทยเป็นประธานอาเซียนก็ทำเป็นว่าคุณเชิญอาเซียน ไปเป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ต้องนั่งโต๊ะ G20 ก็ได้นะครับเป็นผู้สังเกตการณ์ ก็เลยเป็นประเพณีตั้งแต่วันนั้นมานะครับที่ประธานเอเชียนได้ไปร่วมโต๊ะแต่มันเป็นผมเล่าเนี่ยเพื่อให้เห็นว่า ลำพังเป็นไทยเดี่ยวๆเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เลยแล้ววันนั้นที่เราได้ไปนี่มีค่ามากผมก็ไปด้วยฐานะรัฐมนตรีคลัง ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีคลัง G20 ก่อนแล้วก็ผู้นำสูงสุดทีหลัง ก็ได้ยืนยันหลักความคิดเรื่องของการเปิดช่องทางการค้าเสรีนะครับว่าเป็นแนวทาง เดียวที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจโลกได้นะครับห้ามปิดช่องทางเราก็สามารถปกป้องประโยชน์ ของเราแล้วก็ ถือว่ามีส่วนในการช่วยให้คำแนะนำแนวทางกับประเทศอื่นๆได้ซึ่งถ้าเป็นลำพังประเทศไทยเราประเทศเดียวเราไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีทางเลยที่ เราจะมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นในระดับนั้นได้แต่พอรวมตัวกันแล้วเรามีพลังนะครับแล้วก่อนไปเราก็เรียก อีก9ประเทศมาบอกโอเคเราจะไปเป็นตัวแทนเนี่ยพวกเราคิดยังไงนะครับมีจุดยืนเดียวกันทุกเวทีก็พูดเหมือนกันโอ้มีพลังสนุกครับสนุก แล้ว นั่นคือโอกาสระดับประเทศนะครับแล้วมันกรองลงมาในทุกระดับ ผมยังบอกเลยความจริงที่ยังขาดอยู่อย่างเดียวก็คือการไม่รู้สึก การมีส่วนร่วมของชาวอาเซียนรากหญ้าทั่วไปที่ยังไม่ค่อยเก็ตในประเด็นว่ามันคืออะไร แต่วิธีที่จะทำเนี่ยไม่ใช่เรื่อง AEC เรื่องอะไรผมว่าต้อง จัดให้อาเซียนเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกหรืออะไรอย่างนี้ร่วมกันนะครับอะไรเงี้ยมันจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วน่าทำนะครับ ฟุตบอลโลกมี8สายเราใช้8ประเทศอาจจะขอบรูไนกับลาวพักไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ แต่ละสายก็อยู่ในแต่ละประเทศจับฉลากกันว่าใครได้งานเปิดใครได้งานปิด โอ้ผมว่าคราวนี้ทุกคนด้วยงานนั้นงานเดียวทุกคนทั่วโลกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคน600กว่าล้านคนในอาเซียนเองก็จะเข้าใจว่าอาเซียนคืออะไร แล้วมันจะส่งผลต่อเราอย่างมากในอนาคต ผม ครับ
ขออนุญาตไม่ถือว่าเป็นคำถาม
โอเคครับ
เพราะว่าไหนๆคุณกรณ์ก็พูดมาแล้วก็สนุกมากมีความรู้มากเนี่ยค่ะ มีช่วงที่รับผิดชอบหลายๆอย่างและมีความเกี่ยวข้องกับ AEC เยอะมาก ขอ wrap up สั้นๆว่าในประเภทของธุรกิจหรืออะไรที่เราจะหาประโยชน์กับ AEC ได้อะอะไรคือ
อืม
do and don't สำคัญ ที่คุณกรณ์มองว่า
ผมว่าเราต้อง มอง หัดที่จะมอง โอกาสแทนที่จะมองโอกาสภายในกรอบของประเทศเนี่ย ให้กว้างขึ้น ตัวอย่างที่ดีของทั้งรัฐบาลนี้แล้วก็รัฐบาลที่แล้วสุดท้ายจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของท่าเรือทวาย คือเราพยายามตีโจทย์เรื่องของท่าเรือน้ำลึกที่ ตะวันตกของไทยเนี่ยให้แตกมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็มานั่งดูว่าไอ้ที่มันเป็นไปได้ จริงๆมันอยู่ที่ไหนบ้างแล้วมันก็ไม่มีที่เป็นไปได้จริงๆสักที่นะครับเพราะว่าแต่ละที่ คิดจะสร้างก็จะมีปัญหา คนในพื้นที่ไม่ยอมรับบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราก็พัฒนาไปถึงจุดที่เราเริ่มมองว่ามันไม่คุ้มที่จะไปทำอะไรที่ อาจจะมีผลกระทบกับตรงนั้น เราก็เลยเริ่มแบบเปิดกว้างวิสัยทัศน์ให้กว้างมากขึ้นแล้วก็มองว่าสมมุติว่าทั้งอาเซียนเนี่ยเป็นประเทศเราเองเนี่ย แล้วเราเลือกได้เนี่ยเราจะทำท่าเรือตรงไหน มันก็ไปอยู่ที่ทวายนะครับเป็นทางเลือกทางหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเรา back ทางนั้นนะครับแล้วก็สร้างถนนสร้างสมมติเลยว่าทวายเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ทำถนนทำทางรางทำอะไรต่ออะไรเพื่อไปเชื่อมแต่แน่นอนที่สุดมันยากกว่าเพราะเราก็ต้องไปประสานกับรัฐบาลพม่าด้วยนะ แต่อย่างที่ผมว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั่นอีกเรื่องแต่ว่าแนวคิดอย่างนั้นถูกต้อง หลายอุตสาหกรรมบอกว่ามีปัญหาเนี่ยอยากมีอุตสาหกรรมเหล็กของเราเองที่ครบวงจรแต่ไม่มีใคร ทำได้เพราะว่ามีปัญหาเดียวกันเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็อาจจะมีที่อื่นที่เหมาะสมนะครับถ้าเราเปิดกว้างขึ้นว่า เราไม่ได้แบบตีกรอบข้อจำกัดของเราเอง เหมือนกับสมัยก่อนถ้าเราคิดกว้างอย่างนั้นนะครับในทุกระดับเนี่ยผมคิดว่าก็เป็น แนวทางที่เราจะได้ประโยชน์สูงที่สุดจาก AEC ถามว่าในการที่เราจะสามารถที่ทำอย่างนั้นเนี่ยเราต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรบ้างทักษะภาษาหลายๆอย่างครับ บริษัทไทยเองเนี่ยยัง adventure น้อยน้อยกว่าบริษัทอื่นผมดูคอยดูดิฮะ มาเลเซียเองแบงค์เขาเข้ามาเมืองไทยแล้วถามว่าไทย ธนาคารไทยแต่ก่อนเนี่ยที่หนึ่งในอาเซียนทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ สยายปีกออกไปที่อื่นเหมือนกับประเทศเขาเลย เพราะอะไรเราก็ต้องตีโจทย์เหล่านี้ให้แตก ผมต้องขออนุญาตจริงๆครับ
ครับผม ครับผม ทางโครงการต้องขอขอบคุณคุณกรณ์ จาติกวณิชมากนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ เพราะว่าช่วยกันตั้งคำถามทำให้คุณกรณ์ต้องอยู่กับเรานานเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณกรณ์ด้วยครับ นะครับ และทางโครงการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าจะมีโอกาสเรียนเชิญใหม่นะครับ
ครับ ขอมาแก้ตัวคือขออภัยจริงๆนะครับปกติผมจะไม่พยายามรักษาเวลา วันนี้คลาดเคลื่อนจริงๆเป็นความผิดของผมเองสื่อสาร ไม่ชัดเจน แล้วก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับกับ ชีวิตการงานแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมขอกลับมาอีกทีนึงครับขอบคุณ ครับผมครับขอบ